ไม่ธรรมดา เปิดประวัติ ห้า คนบนเรือดำน้ำไททันที่สูญหายขณะดำดิ่งชมซากเรือไททานิก จากกรณีเรือดำน้ำไททัน เรือดำน้ำขนาดเล็กที่ให้บริการพาผู้โดยสารดำดิ่งลงใต้มหาสมุทรแอตแลนติก บริเวณนอกชายฝั่งรัฐนิวฟันด์แลนด์ของแคนาดา เพื่อชื่นชมซากเรือไททานิค แต่ระหว่างนั้นได้เกิดการสูญหายปริศนาหลังดำน้ำลงไปได้เพียง สี่สิบห้า นาที โดยหุ่นยนต์ที่ไม่มีชื่อจากเรือลำหนึ่งของแคนาดา เป็นผู้ค้นพบซากเรือดำน้ำไททันในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ตามเวลาท้องถิ่น ห่างจากหัวเรือไททานิคราว สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตร และลงลึกไปจากพื้นผิว สี่ กิโลเมตร ในพื้นที่ห่างไกลของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประวัติของบุคคลบนเรือทั้ง ห้า คน ว่าพวกเขาเป็นใครกันบ้าง คนที่หนึ่ง Hamish harding เขาเป็นนักธุรกิจพันล้านและนักสำรวจชาวอังกฤษวัย ห้าสิบแปด ปี เป็นผู้บริหารด้านอากาศยาน Action Aviation ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวในดูไบ เขาไปเยือนขั้วโลกใต้มาหลายครั้ง ครั้งหนึ่งกับอดีตนักบินอวกาศบัซ อัลดริน และบินขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บนเที่ยวบินที่ ห้า ของยาน Blue Origin เขาเป็นเจ้าของสถิติ Guinness World Record ถึง สาม รายการ ซึ่งรวมไปถึงการใช้เวลานานที่สุดที่ระดับความลึกของมหาสมุทร ระหว่างการดำน้ำไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของร่องลึกสมุทรมาเรียนา ในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง เขาบอกกับนิตยสาร Business Aviation ว่าเขาเติบโตในฮ่องกง มีคุณสมบัติเป็นนักบิน ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขณะที่เรียนอยู่ที่เคมบริดจ์และตั้งชื่อบริษัทเครื่องบินหลังจากการสร้างรายได้จากซอฟต์แวร์ธนาคาร เขายังกล่าวอีกว่าการดำน้ำชมเรือไททานิคมีขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เกิดความล่าช้าเนื่องจากเรือดำน้ำได้รับความเสียหายจากการดำน้ำครั้งก่อนหน้า แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ มุมมองเกี่ยวกับการสำรวจ เขากล่าวว่ามุมมองของผม ความเสี่ยงเหล่านี้มีการคำนวณไว้แล้ว และเข้าใจเป็นอย่างดีก่อนที่เราจะเริ่ม เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เขากล่าวบนเฟซบุ๊กว่า ภารกิจนี้น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในนิวฟันด์แลนด์ ประเทศแคนาดา ซึ่งภารกิจเริ่มต้นขึ้น ต่อมาลูกเลี้ยงของเขาได้กล่าวในโพสต์ที่ตอนนี้ถูกลบบนเฟซบุ๊กว่า พ่อของเขาหายตัวไปในเรือดำน้ำ แพทริก วูดเฮด ผู้ก่อตั้งบริษัททัวร์ของอังกฤษ กล่าวว่า นายฮาร์ดิงเป็นนักสำรวจการบินที่เหลือเชื่อ และส่งคำอธิษฐานของเขาไปยังลินดา ภรรยาและลูกชายของนายฮาร์ดิง นักอวกาศของนาซาที่เกษียณแล้ว บอกกับรายการของ บี บี ซี ว่า เขาเป็นนักสำรวจที่ไม่ใช่นักแสวงหาความตื่นเต้น และสามารถจัดการกับเหตุฉุกเฉินได้ คนที่สองและสาม นาย Shahzada Dawoods มหาเศรษฐีชาวปากีสถาน และนายสุไลมาน ดาวูด บุตรชายของเขา เขาเป็นนักธุรกิจชาวอังกฤษวัย สี่สิบแปด ปี มาจากตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดตระกูลหนึ่งของปากีสถาน เขากำลังเดินทางกับลูกชายของเขา สุไลมาน ซึ่งเป็นนักเรียนอายุ สิบเก้า ปี เขาศึกษาในฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา และมหาวิทยาลัยบักกิงแฮมในอังกฤษ ซึ่งเขาสำเร็จการศึกษาในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาศัยอยู่กับภรรยาคริสติน และลูกอีกคนอลีนา ในเซอร์บิตัน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของลอนดอน แต่ครอบครัวนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือนในแคนาดาก่อนดำน้ำ ชาสดาเป็นรองประธานกลุ่มบริษัท เอ็งโก คอร์ปอเรชั่น ของปากีสถาน ซึ่งเป็นบริษัทปุ๋ยขนาดใหญ่ที่ทำงานร่วมกับดาวูดฟาวเดชั่นของครอบครัว รวมถึงเซติ ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยในแคลิฟอร์เนียที่ค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เขายังเป็นผู้สนับสนุนองค์กรการกุศลอีกสองแห่ง สุไลมาน ดาวูด ลูกชายของ Shahzada Dawoods ทายาทของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดของปากีสถาน สุไลมานเป็นนักเรียนอายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในลอนดอน เขาเป็นแฟนตัวยงของนิยายวิทยาศาสตร์ และชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกจากนี้แล้ว เขายังชอบเล่นวอลเลย์บอลอีกด้วย คนที่สี่ Paul henri nargeolet Paul henri nargeolet วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี อดีตนักประดาน้ำของกองทัพเรือฝรั่งเศส ก็อยู่บนเรือลำนี้ด้วย มีรายงานว่าเขาใช้เวลาอยู่ในซากเรือนานกว่านักสำรวจคนอื่นๆ และเป็นส่วนหนึ่งของคณะสำรวจแรกที่ไปเยี่ยมชมซากเรือไททานิคเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เพียงสองปีหลังจากการค้นพบ เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยใต้น้ำของบริษัทที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ในซากเรือไททานิค และก่อนขึ้นเรือดำน้ำไม่นาน นาโกเลตกล่าวว่า เขาตั้งตารอที่จะมีการสำรวจในปีหน้าเพื่อกู้วัตถุต่างๆจากซากเรือ คนที่ห้า Stockton rush ชายวัย หกสิบเอ็ด ปี ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Ocean Gate Expedition ผู้เป็นเจ้าของเรือดำน้ำ และเป็นบริษัทผู้จัดทัวร์ท่องเที่ยวชมซากเรือไททานิค เป็นวิศวกรที่มีประสบการณ์ ซึ่งเคยออกแบบเครื่องบินทดลองมาก่อน และทำงานเกี่ยวกับเรือดำน้ำขนาดเล็กอื่นๆ เขาก่อตั้งบริษัทในปี สองพันเก้า โดยมอบโอกาสให้กับลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางใต้ท้องทะเลลึก และกลายเป็นข่าวพาดหัวดังไปทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อบริษัทเริ่มนำเสนอทริปไปยังจุดที่เรือไททานิคอับปาง ด้วยราคา สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ บริษัทของเขาเสนอโอกาสให้ผู้โดยสารได้เห็นสิ่งที่เหลืออยู่ของเรือที่มีชื่อเสียงอย่างใกล้ชิด ผู้เข้าร่วมเดินทางประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ไมล์บนเรือขนาดใหญ่เพื่อไปยังพื้นที่เหนือซากเรือ จากนั้นดำดิ่ง แปด ชั่วโมงเพื่อไปยังเรือไททานิค ด้วยเรือดำน้ำขนาดเท่ารถบรรทุกที่รู้จักกันในชื่อของไททัน เขากล่าวกับนิวยอร์กไทม์ในปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเขาปกป้องรูปแบบธุรกิจดังกล่าว และราคาตั๋วเป็นเพียงเศษเสี้ยวของค่าใช้จ่ายในการไปอวกาศ และมันแพงมากสำหรับเราในการหาเรือดำน้ำเหล่านี้และออกไปที่นั่น
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ